การตัดต่อคลิปวิดีโอนะคะง่ายๆด้วยมือถือของเรานั่นเอง ใครที่อยากหาวิธีในการตัดต่อคลิปยังไงให้มันดูแบบง่ายไม่ติดลายน้ำนี่เลยเดี๋ยวฟ้าจะพาทำนะคะ แอปพลิเคชันที่เราจะต้องใช้นั่นก็คือ CapCut ค่ะ รอบนี้ก็จะเป็น CapCut นะคะ ถ้ามีโอกาสในรอบหน้าๆฟ้าก็จะมาแบ่งปันแอปพลิเคชันอื่นๆอีกเนาะ รอบนี้ก็เราก็จะไปใช้ CapCut นะคะ หน้าตาแอปพลิเคชัน CapCut เขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ไปที่แอปพลิเคชัน CapCut นะคะ ตัวนี้เนาะ คลิกเข้าไปค่ะ ทีนี้พอเราเข้ามาแล้วนะคะ เขาก็จะมีหน้าตาเป็นลักษณะแบบนี้นะ ให้ดูนะคะ ตรงที่เป็นเครื่องหมายบวกนะคะ ที่เขาเขียนว่า โปรเจกต์ใหม่นะคะ ตรงนี้เลยเครื่องหมายบวกกดเข้าไปค่ะ แล้วเขาก็จะให้เราเลือกใช่ไหมคะว่ามี วิดีโอหรือว่าเป็นรูปภาพใช่ไหมคะมาดูด้านบนนะจะเป็นสต็อกวิดีโอลองกดเข้าไปดูก่อนนะคะ ตรงนี้เนาะ อันนี้มันก็จะเป็นเอฟเฟกต์ของเขานะคะ เป็นเอฟเฟกต์ของเขา ซึ่งเราก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็โหลดมาใช้ได้นะคะ อันนี้ฟ้าก็ยังไม่ได้เปิดเปิดดูสักเท่าไหร่เนาะ ส่วนมากจะเป็นคลิปสั้นๆง่ายๆก่อน รอบนี้จะพาทำสิบคลิปสั้นๆ แล้วก็ง่ายๆนะคะ ไปดูลูกเล่นเอฟเฟกต์ในแอปพลิเคชันนี้กันเนาะ โอเค ฟ้าก็จะมาดูคำว่าอัลบั้มกดดูนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอัลบั้มของเรานะคะ เนี่ยอัลบั้มของเราเลย แล้วก็ วิดีโอเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันฟ้ากดตรงคำว่าวิดีโอใช่ไหมคะ ถ้าเรากดรูปภาพมันก็จะเป็นเฉพาะรูปภาพ เนี่ยมันดีตรงนี้แหละ เขาแยกโซนให้เราเรียบร้อยเลยนะคะ โอเค ฟ้าจะพาทำเป็นคลิปสั้นๆ กดตรงวิดีโอนะคะ เอาคลิปของเราเลยเนาะ ฟ้าก็จะเลือกนะคะ อ่า แล้วก็เลือกเลยคลิปไหนที่เราต้องการนะคะ คลิปไหนที่เราอยากได้ อ่า ฟ้าก็จะเลือกคลิปนี้ คลิปนี้กี่คลิปก็ได้นะคะ ดูขนาดความเขาเรียกอะไรอะระยะเวลาของแต่ละคลิปนะคะ อันนี้ของฟ้าก็จะเป็น ศูนย์จุดหก วิ ศูนย์จุดหก วิเนาะ ฟ้าก็จะเลือกอีกนะคะ แล้วก็หาคลิปไหนอีกที่เราอยากจะเอามาตกแต่งนะคะ ในคลิปของเราเนาะ โอเค ฟ้าเลือกนะ เราก็จะเอายกตัวอย่างเป็น ตัวอย่าง ที่ฟ้าสอนในคอร์สนะคะ อ่ะ โอเค คร่าวๆ คร่าวๆ โดยประมาณนะ อ่า โอเค อ่ะ ฟ้าเอาประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการแล้ว ทำยังไงต่อคะ เรามาดูตรงนี้ คำว่าเพิ่มค่ะ เพิ่มเนี่ยก็จะเห็นตัวเลขเห็นไหมคะ มันจะเป็นจำนวนคลิปหรือภาพที่เราเลือกนะจ๊ะ กดเลยค่ะ หลังจากนั้นเขาก็จะมาหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่ก็คือเป็นคลิปของเรา เราลองเลื่อนไปเรื่อยๆ เห็นไหมมันจะเป็นคลิปต่อกันนะคะ แบบนี้ เป็นคลิปต่อกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะ ทีนี้ต่อมานะคะ เราจะมีการดัดแปลง ดัดแปลงก็คือว่าเราจะใส่พวกเอฟเฟกต์หรือใส่เป็นข้อความอะไรต่างๆได้เลย เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะ ด้านล่าง ด้านล่างจะเป็นเครื่องมือของเรานะคะ เครื่องมือที่เราจะเลือกนะคะ ก็คือสมมติยกตัวอย่างเช่น อยากจะใส่เอฟเฟกต์เข้าไปนะคะ อยากจะใส่เอฟเฟกต์เข้าไป หาดูคำว่าเอฟเฟกต์เห็นไหมคะ ที่เป็นรูปดาวค่ะ รูปดาวเหมือนไม้กระทาเนาะ อ่ะ กดเข้าไปค่ะ ทีนี้เขาก็จะให้เราดูเห็นไหมที่เป็นกระแส กดดูนะคะ แล้วเราก็เลื่อนดู แล้วก็กดคำว่าพื้นฐาน ปึ้ง เขาก็จะ เนี่ย แล้วก็เลื่อนขึ้นดูนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างที่เราน่าสนใจ เขา เขาทำให้เราเห็นเลยนะ โดยที่เราไม่ต้องคลิกเลยนะคะ เขาทำให้เราดูเลยว่ามันมีอะไรยังไงบ้างเนาะ หลังจากที่เราดู เอ่อ เอฟเฟกต์ต่างๆนะคะ ในส่วนของที่เป็นกระแสใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นพื้นฐาน ตอนนี้เรามาดูบรรยากาศ กดดูตรงบรรยากาศนะคะ เนี่ยเราก็เลื่อนขึ้นดูเห็นไหมมันมีเยอะมากมายจริงๆนะ เราก็ดูว่าอันไหนที่เราชื่นชอบและน่าสนใจ ซึ่งมีเยอะเลยนะคะ เห็นไหม เราเลื่อนไปทางซ้ายตรงเครื่องมือนะคะ เนี่ย ตรงเอฟเฟกต์นะคะ มีแบบหัวใจ มีแบบ blink มีแบบเงา มีแบบปาร์ตี้ มีแบบ texture มีแบบย้อนยุค comic นะคะ แปลงฉากธรรมชาติกรอบ อ่ะ ลองดูตรงกรอบนะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นกรอบแบบนี้เนาะ ลักษณะประมาณนี้ เราก็เลือกดูนะว่าแบบไหนที่เราชื่นชอบนะคะ แต่ส่วนมากแล้วฟ้าจะเลือกแบบ บรรยากาศนะคะ ลองคลิกดูบรรยากาศเนาะ แล้วก็เลื่อนขึ้นดูนะคะ ลองเลื่อนขึ้นดูนะคะ เราจะเห็นว่ามันจะมีอะไรที่แบบน่าสนใจเยอะเลย สมมุติว่าฟ้าอยากได้มีความเป็นฟุ้งฟิ้งนะคะ ดูนะคะ เนี่ยมันมีแบบแบบนี้เนาะ เป็นกระดาษสีหนึ่ง เป็นกระดาษสีสอง กระดาษสีสอง อะไรเงี้ย ให้เราก็เลือกดู ส่วนมากฟ้าจะใช้แบบ อ่า ยกตัวอย่างนะ ขอดูแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า อูมันเยอะจนแบบว่าเราเลือกไม่ถูกเลยใช่ป่ะ นะ มันมีอะไรที่แบบน่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ลองดูหัว อ่ะ ลอง ลองคลิกดูหัวใจก่อน เผื่อมีอะไรที่น่าสนใจ เห็นปะ เนี่ย มัน มันเยอะจริงๆ นี่คือความที่ฟ้าชื่นชอบตรงนี้ก็คือของ CapCut เนี่ยมันดีจริงๆนะ มันมีลูกเล่นให้เราเยอะมากนะคะ เงา texture texture นะคะ เดี๋ยวฟ้าลองดู อ่า เป็นที่เป็นที่นิยมนะ ลองดูนะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้นข้างบนเนาะ เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นยอด ยอดฮิตพื้นฐาน ลองดูพื้นฐานนะคะ นี่ มีแบบเปิด มีแบบเปิดเป็นหิมะตกแบบนี้ก็มี เห็นไหมคะ เนี่ย แบบเนี้ย เปิดเป็นหิมะตก เปิด เอ่อ แบบซูมเข้า ซึ่งใน ในแต่ละคลิปนะคะ เราสามารถใส่หลายๆ เอฟเฟกต์เข้าไปด้วยได้นะ อันนี้อ่ะ อันที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวฟ้าขอเลือกก่อน ใช้เวลาเลือกนิดนึงนะคะ เราสามารถที่จะกดเล่นก็คือกดเลยสมมติเนาะ ฟ้าเอาคำว่าตะเกียงลองกดดูนะคะ เห็นไหมแล้วก็ดูเนี่ยนะ ดูในนี้นะ มันก็จะเป็นแบบรูปตะเกียงใช่ไหมคะ โอเค ลองกดอันใหม่ ลองกดอันใหม่ดูนะ อันนี้ก็มองมองแบบดูเป็นแบบประประกายแวววาวใช่ไหมคะ ลองกดอันนี้โรแมนติกสองอ่า ใช่ใช่ใช่ฟ้าหาโรแมนติกสองนะคะ โอเค ฟ้าเอาโรแมนติกสอง พอฟ้ากดโรแมนติกสองแล้วใช่ไหมคะ ฟ้าก็กดเครื่องหมายถูกตรงนี้ พอกดเครื่องหมายถูกเห็นไหม เครื่องมือที่เป็นเอฟเฟกต์เขาจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เราก็สามารถขยายได้นะ เนี่ยขยายได้ขนาดไหนก็ได้ เท่าไหร่ก็ได้ ยาวเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เอฟเฟกต์ แล้วแต่ว่าเราต้องการที่จะให้เอฟเฟกต์ที่เราเลือกเนี่ย มันยาวถึงคลิปตรงไหน อยู่ที่เราตัดสินใจแล้วก็เลือกเลยนะ โอเค สมมุติฟ้าอยู่ตรงนี้นะคะ นี่อยู่ตรงนี้เนาะ ทีนี้ต่อมา วิธีการต่อมาตรงเนี้ยรอยต่อตรงนี้นะคะ ฟ้าอยากจะเพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่ขึ้นไป ทีนี้มาดูลูกศรก็จะมีลูกศรสามเหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหมคะ เนาะ เรากดเข้าไปอีกรอบหนึ่ง เรากดคำว่าเพิ่มเอฟเฟกต์ ตึ้ง เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไปเลือกเอฟเฟกต์ได้เลย เอฟเฟกต์ไหนที่เราอยากจะให้มีอยู่ในภาพของเราคลิปของเราลองกดดูตัวนี้นะ โอ้โห เป็นแบบควันหมอกมาเลยจ้ะ นะ ปลั๊กคืออะไร อ๋อ เป็นสีอีกแบบหนึ่งนะคะ ลองอันนี้ เราสามารถกดเล่นแล้วก็กดดูได้นะ ว่าแบบไหนที่เราชอบนะคะ อย่างเงี้ย เห็นป่ะ มีความนุ่มนวล ลองดูอันนี้ เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบพุ่งๆนะคะ เป็นแบบหักเหใช่ไหมคะ หรือเป็นละอองน้ำ อ่า บางทีมันช้านะ มันอยู่ที่เน็ตเราด้วยนะ เป็น เป็นละอองน้ำ เป็นแบบหัวใจ เป็นรูปหัวใจ ฟุ้งฟิ้ง อ่า เห็นไหม เออ มันเป็นรูปน้ำด้วยนะ อันเนี้ย เอฟเฟกต์อันเนี้ย เห็นไหมคะ เป็นแบบน้ำด้วย ก็เจ๋งกันเนาะ โอเค เป็นแบบว่าลูกบอลดิส อ่ะ ลองดูนะคะ คือเราสามารถที่จะกดเล่นได้เลยว่ามีแบบไหนที่เราชื่นชอบนะคะ ได้หมดเลยเนี่ย มีความแบบน่ารักสวย ดูดีมากเลยนะ อ่ะ สมมตินะคะ ฟ้าเอาอันนี้แหละ พอเสร็จแล้วนะคะ ฟ้าก็จะกดเครื่องหมายถูกไปเลยนะคะ เหมือนเดิมตรงเนี้ยเครื่องหมายถูกนะคะ กดเครื่องหมายถูกไป อ่ะ ฟ้าเอาแค่นี้ ลองกดเลื่อนดูอย่างนี้นะคะ ฟ้าใช้นิ้วของฟ้านี่แหละ เลื่อนแตะที่หน้าจอแล้วก็ใช้วิธีการเลื่อนเอา อ่า ประมาณนี้ หรือจะเลื่อนให้จบคลิปก็ได้ของอันนี้ โอเคนะคะ ทีนี้ตัวที่เป็นคลิปภาพที่สองที่สามอ่ะ ภาพสุดท้ายนะคะ ฟ้าก็จะใส่เอฟเฟกต์ใหม่เหมือนกันนะคะ ก็มาดูตรงนี้เนาะ ลูกศร แล้วก็กดคำว่าเพิ่มเอฟเฟกต์นะคะ เหมือนเดิมเลยจ้ะ เราก็ไปเลือกเอฟเฟกต์ที่เราชื่นชอบได้เลย เอฟเฟกต์ตัวไหนที่เราอยากใส่เข้าไปในคลิปของเรา เราก็กดดูได้แบบนี้นะคะ อ่า ทีนี้สมมุติว่าเราไปเปลี่ยนอันอื่นบ้างอ่ะ ดูข้างด้านบนนะคะ ปาร์ตี้ อ่ะ ลองกดดูปาร์ตี้ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ โอ้โห แบบ สีสันนะคะ อ่า แบบนี้แบบมัวๆ <laughs> เราก็เลือกดูนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบ เอาลองดูซิ comic มันเป็นยังไง อ่า เป็นแบบคล้ายการ์ตูนใช่ปะ อือหือ ลักษณะประมาณนี้ อันนี้ก็ได้ อ่ะ สมมตินะคะ ฟ้าใช้อันนี้ก็ได้เนาะ แบบง่ายๆนะคะ ยกตัวอย่างให้ดูเท่านั้นเอง ซึ่งทุกๆคนสามารถเข้าไปดู เข้าไปเลือกได้นะคะ จากแอปพลิเคชันนี้ พวกเป็นที่เป็นเอฟเฟกต์นะคะ เสร็จแล้วเหมือนเดิมนะคะ เรากดเครื่องหมายถูกค่ะ แล้วทีนี้เราก็ดูนะว่าเราอยากให้เอฟเฟกต์ตัวนี้มันถึงถึงตรงไหน หรืออาจจะแค่ตรงนี้ก็ได้ อ่ะ ทีนี้มาดูอันต่อไปนะ ฟ้าเลื่อนนะ ใช้วิธีการเลื่อนนะคะ อ่ะ แล้วฟ้าก็ ไปตรงลูกศรเหมือนเดิมนะ แล้วก็ไปกดเอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปเลือกเลย เดี๋ยวลองดูคำว่าพื้นฐานลองดูนะ นี่พื้นฐานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เราก็เลือกได้เลยนะคะ หรือแบบซูมปรึ๊ด แล้วก็ย่อลงอย่างนี้ก็ได้ อยู่ที่ว่าเราเลือกแบบไหนเราชอบแบบไหนแค่นั้นเอง ลองดูอีกนะ ฟ้านี่จะเป็นคนที่ชอบตรงบรรยากาศมากเลยนะ มันมีความแบบฟุ้งฟิ้งน่ารัก <laughs> เป็นคนมันอยู่ที่เราด้วยนะ เราจะเลือกแบบไหนชื่นชอบแบบไหนนะคะ โอเค ฟ้าจะเลือกแบบเป็นละอองน้ำนิดนึงก็ได้เนาะ ให้มันมีความแตกต่างกันหน่อยนะคะ โอเค หลังจากที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเลือกแล้วก็กดเครื่องหมายถูกเหมือนเดิมนะจ๊ะ แล้วก็เลื่อนเลยแบบไหน อ่า ทีนี้เราพอเลื่อนสุดท้ายอันสุดท้ายเห็นไหม มันมี มันมีคำว่า cupcut ใช่ไหมคะ เราสามารถกด เห็นไหมตรงนี้กดตรงนี้นะคะ แล้วก็เห็นรูปถังขยะไหมคะ เรากดได้เลย เห็นไหม มันก็ไม่มีแล้ว มันก็ถังขยะ อ่ะ ขอไปอ่ะ รูปที่เป็นลายน้ำของแอปพลิเคชันนี้ก็หายไปนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปจ่ายตังค์ ไม่ต้องไปเสียตังค์ ไม่ต้องไปอะไรเลย เจ๋งปะ เจ๋งมากนะคะ ทีนี้ต่อมานะ อันนี้คือเอฟเฟกต์นะคะ วิธีการใส่เอฟเฟกต์ต่อไป เดี๋ยวฟ้าจะพาใส่ข้อความนะคะ เราก็มาตรงลูกศรตัวนี้ กดตึ้ง แล้วหาคำว่าข้อความ ตัวที่เป็นตัว T นะ กดเข้าไปค่ะ หลังจากนั้นสังเกตไหมว่าเขาจะมีให้เราเลือกแม้กระทั่งสติกเกอร์นะคะ แล้วก็เป็นเพิ่มข้อความเห็นไหมคะ เราก็สามารถกดคำว่าเพิ่มข้อความลองดูนะคะ ตึ้ง เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหม เราก็กดตรงนี้นะคะ ที่เขียนว่าใส่ข้อความ อ่า ลูกศรมันอยู่ตรงนี้แล้วเราก็พิมพ์ได้เลยค่ะ ฟ้าก็จะ อ่า ไม่เอาดีกว่า พิมพ์นะคะ ทีนี้ข้อเสียของเขาตรงนี้ก็คือว่าตัวฟอนต์น่ะมันเลือกได้ไม่เยอะเนาะ ตัวฟอนต์มันเลือกได้ไม่เยอะ แต่ว่าลูกเล่นของฟอนต์ถึงสีอะไรเงี้ยจะได้เยอะหน่อยนะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยเนาะ ถ้าเป็นฟอนต์ภาษาไทยนะคะ ทีนี้มาดู เอฟเฟกต์ ลองดูเอฟเฟกต์ได้นะ เอฟเฟกต์ เห็นไหม เห็นอะไรไหมคะ เขามีแบบสีเยอะมาก ลองกดดูนะ เห็นเปล่า เราสามารถขยายตรงนี้นะคะ เห็นไหม พี่เป็นแบบรูปขยายนะคะ เรากด เนี่ย สามารถหมุนได้ตามมือของเราเลยนะคะ นี่ ลองดูเห็นปะ เนี่ย มันเจ๋งมากโดยที่เราไม่ต้องไปตกแต่งอะไรมากเลยนะคะ มันมีให้เราเรียบร้อยแล้วอะดูดิ เนาะ ถ้าใครชอบแบบนี้ก็คือเลือกในนี้แล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไป เอ่อ ไปตกแต่งเพิ่มเติมอะไรมากจากด้านนอกนะ ก็คือใช้จากในนี้ได้เลยอะ เนี่ยดูดิ เห็นไหม แต่ข้อเสียอย่างที่บอกคือว่าฟอนต์มันได้ไม่เยอะนะคะ ณ ตอนนี้เนาะ อ่ะ สมมุติฟ้าเลือกอันนี้ละกันนะ ง่ายๆ แล้วก็ bubble ลองกดดูนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเหมือนข้อความข้างหลังเนี่ย อย่างเงี้ย เห็นไหม เผื่อใครชอบนะคะ อย่างเงี้ย อ่า แบบเนี้ยค่ะ เห็นปะ เผื่อใครแบบชอบที่เป็นแบบ เอ่อ ข้อความข้างหลังเป็นแบบกระดาษหรือว่าเป็นกรอบอะไรเงี้ยเนาะ ถ้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องเอานะคะ ก็มากดตัวนี้ที่เป็น เอ่อ วงกลมแล้วก็ขีดตรงกลางตรงนี้นะคะ ตึ้ง มันก็จะเป็นข้อความเดิมที่เราเลือก โอเคนะคะ พอถึงตรงนี้ก็จะมีกะภาพเคลื่อนไหวใช่ไหม เห็นไหม ตอนขาเข้าดูตรงนี้นะ เขาขึ้นเป็นสีเขียวๆใช่ไหมคะ ขาเข้า เราก็มาเลือกดูว่าเราอยากให้ตอนข้อความเข้าเนี่ย มันเป็นข้อความเข้าแบบไหน สมมุติว่าเอาอันนี้เนาะ ตึ้ง เห็นไหมคะ เป็นแบบนี้ ต่อไปดูนะ ระยะเวลา เราก็ลองเลื่อนนิดนึงนะคะ อ่า ให้มันช้านิดนึงเนาะ ไม่ต้องให้มันแบบเร็วแบบพรวดทีเดียว แล้วก็ให้มันช้านิดนึง อาจจะหนึ่งนาทีก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนเนาะ เลื่อนให้เป็นเวลา หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ ต่อไปขาออกตัวนี้เลยค่ะ ขาออก เราก็เลือกได้เหมือนกันว่าเราอยากให้ข้อความของเราเนี่ยออกเป็นลักษณะแบบไหน อ่ะ ฟ้าลองกดอันนี้ โอเค เรียบร้อย อันนี้ก็เหมือนกัน อ่า นะ ลักษณะแบบนี้นะคะ พอเราทำเลือกข้อความในการเคลื่อนไหวของข้อความเสร็จแล้วนะคะ เราก็มากดเครื่องหมายถูกค่ะ เท่านี้ ทีนี้มาดูนะระยะความสั้นยาวของข้อความเราก็สามารถเลื่อนได้เห็นไหมคะเนี่ยสีแดงๆเนี่ยเราสามารถเลื่อนได้เลยว่าเราอยากให้ข้อความเนี่ยเขา ถึงระดับไหนมีความยาวเท่าไหร่เลือกได้นะคะ โดยการลากไปนั่นเอง ต่อมาทีนี้ อ่ามาดูระยะแรกใช้วิธีการเลื่อนนะคะ ฟ้าใช้วิธีการเลื่อน ใช้นิ้วเลื่อนเลยให้มาหยุดจุดข้างหน้า ซึ่งเส้นสีขาวก็คือเส้นระยะเวลานะคะ เส้นระยะเวลาเนาะ ทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าคลิปของเราเนี่ยมีระยะเวลาเท่าไหร่ มาดูตรงนี้เลยนะคะเนี่ยตรงนี้เนาะ ศูนย์จุดสองสี่ นะของฟ้า ทีนี้ต่อมาดูสติกเกอร์ ฟ้าจะพากดแค่บางตัวเท่านั้นนะคะ คือพาทำแบบง่ายๆก่อนเนาะ มากดตรงสติกเกอร์นะคะ นี่ไง เห็นไหม มันก็จะมีแบบ ลูกเล่นแบบนี้ด้วยนะคะ มันดีมากเลย เอาจริงๆนะ มันเจ๋งมากเลย เผื่อเราแบบอยากใส่อะไรแบบเน้น เน้นเยอะๆหน่อยอะไรเราก็ใส่เข้าไปได้นะคะ อ่า ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างลองดูอันนี้นะ อ่า กดอันนี้นะ รอสักครู่ เห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ลองกดถูกดูซิ แล้วก็ลองกดเลื่อนดูเห็นไหม มันจะเป็นแบบ เอฟเฟกต์ที่เราเลือกนะคะ เนี่ย เห็นปะ นี่ ตึง อ่าเราก็ต้องเลือกอันที่มันแบบว่าโอเคโอเคหน่อยเนาะ ก็ฟ้าก็เลือกแบบง่ายๆเอาก่อนนะคะ ทีนี้ต่อมา อ่ากดถ้ามันขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้เราก็กดย้อนกลับไปก่อน แล้วก็กดสติกเกอร์มาอีกรอบนึง ทีนี้ถ้าเราอยากที่จะใส่รูปภาพของเราเข้าไปทำได้ไหมทำได้นะคะ โดยการกดรูปภาพตัวนี้เห็นไหม กดนะคะ แล้วเราก็ไปเลือกภาพของเราเลย ภาพของเรานะคะที่ที่เราอยากจะใส่เข้าไปเนาะอาจจะเป็นโลโก้ อาจจะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรอะ เป็น ผู้ใหญ่ลายน้ำของเราโลโก้ของเราข้อความของเราได้หมดนะคะ ยกตัวอย่างตึ้ง ลองดูนะคะอ่ะสมมติภาพของฟ้าอันนี้เนาะเห็นไหมพอเข้ามาแล้วนะคะ เราก็สามารถกดย่อได้นะ กดย่อนะคะ โดยการที่กดตัวนี้เนาะ ตึ้งแบบนี้นะคะ ฟ้าก็มาวางไว้ตรงมุมนี้ดีกว่าอ่า เสร็จแล้วนะ ถ้าเสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะจ๊ะ นี่ อันนี้คือคือภาพของฟ้าใช่ไหมฟ้าก็จะลากเลยให้มันสุดเลยอ่ะสุดประมาณนี้เห็นไหมมันก็จะอยู่แบบท้ายคลิปนะคะ นะทีนี้มันมีมันมีการให้เราเลือกความเคลื่อนไหวด้วยนะ ดูตัวนี้นี่ภาพเคลื่อนไหวกดนะคะ ก็เหมือนกับอันแรกนะที่ที่ก่อนหน้านี้ที่ที่เราได้เลือกภาพเคลื่อนไหวนะคะเขาก็จะให้เราดูเลยว่าเราเลือกแบบไหน แบบสปริงแบบเลื่อนเข้าแบบซูมนี่แบบหมุนไหมแบบอ่ะลองดูนี้นี่แบบหมุนแบบนี้ แบบเลื่อนขึ้นแบบเลื่อนลง อ่าอยู่ที่เราเลยว่าเราเราอยากให้มันเป็นยังไงนะคะ นี่ฟ้าเอาแบบขาเข้าแบบนี้อ่ะขาออกขาออกเราลองดูซิเราก็เลือกดูนะคะว่าแบบไหนที่เราอยากได้ อือฮึ อ่าแบบนี้แล้วกันเนาะ มีความเร็วด้วยนะตรงนี้ด้วยนะคะเนี่ยปรับความเร็วนะคะ ก็ช้าไป <laughs> อันนี้ก็ช้าไปนะคะโอเคถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคแล้วก็ เราก็กดเครื่องหมายถูก เครื่องหมายถูกจะอยู่ด้านล่างนะคะตรงนี้กดเลย เรียบร้อยเท่านี้ นะคะแล้ว พอถึงตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะเลือกเพลงที่เราชอบได้นะคะ โอเคยกตัวอย่างเนาะเรากดเสียงปึ้ง แล้วมันก็จะมีเพลงให้กับเราเลือกได้เลยอย่างเช่น rock travel นะคะหรือจะเป็น walk หรือจะเป็นแบบ fresh เป็นแบบ health healthy เป็นแบบ warm นะคะแล้วแต่เลยเราก็ลองกดดูทีละอย่างเนาะกดดูนะคะแล้วก็ลองฟังว่าเพลงไหนที่มันโอเคสำหรับเรายกตัวอย่างรอบนี้ฟ้าจะยกคำว่า tomorrow นะคะกดดู ก็คือประมาณนี้นะคะ เพลงที่เราชอบ ถ้าเราชอบเพลงนี้เราก็กดอะไรคะ กดเครื่องหมายบวกนะคะ เนี่ยตรงนี้กดบวกไปเลย นี่คือเพลงค่ะ เพลงมาแล้วนะคะ เนี่ย เราก็ดูนะว่าเพลงเขามีความยาวขนาดไหน โอเคเลยเนาะ มันยาวกว่า ยาวกว่าคลิปของเรา โอเคนะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากตัดทำไง กดนะคะ กดตรงรูปเพลงเนาะ ที่เป็นเพลงนะคะ ก็จะขึ้นเป็นสีขาวๆใช่ไหมคะ แล้วจะสังเกตไหมว่าเขาจะมีคำว่า แบ่งแยก เห็นนะคะ แบ่งแยกเรากดค่ะ เขาแบ่งเป็นสองท่อนแล้ว เห็นไหม เขาแบ่งเป็นสองท่อนแล้ว แล้วเราแตะท่อนหลังค่ะ แตะท่อนหลัง แล้วเราก็ไปกดรูปถังขยะนะคะ คำว่าลบกดเลยค่ะ เห็นไหม หายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เท่านี้เอง เนาะ เราก็สามารถที่จะกดเล่นได้คือตรงนี้นะคะ กดเล่นเนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ แบบคร่าวๆเนาะ แบบคร่าวๆ โอเคนะคะ ฟ้าก็จะทิ้งท้ายไว้เท่านี้นะคะ สำหรับ การทำคลิปวิดีโอแบบง่ายๆ ทีนี้วิธีการเซฟวิดีโอของเรานะคะ อย่าลืม อย่าลืม ก็มาตรง ตรงนี้นะคะ ด้านบนที่เป็นเครื่องมือลูกศรเซฟนะคะ ตัวนี้เนาะ กดเลย แล้วทีนี้เขาก็จะมีให้เราเลือกนะคะ เป็น สี่จุดศูนย์ สี่สิบ สี่ ขอไป สี่ร้อยแปดสิบ พี หรือ เจ็ด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หรือ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะคะ ก็เอาแบบสุดไปเลยแบบ Full เอช ดี นะคะ ทีนี้อัน อัตราเฟรมนะคะ เขาก็จะมีแล้วแต่มือถือของแต่ละคนด้วยนะ ของฟ้าก็จะเลือกสัก สามสิบ หรือถ้า ถ้าให้มากกว่า สามสิบ ก็ได้ มันก็จะมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นเนาะ แต่สำหรับฟ้าก็คือ Full เอช ดี แล้วก็ขนาดเฟรม สามสิบ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ เนาะ แล้วเขาก็จะให้เราดูด้วยนะว่าขนาดที่ใช้ของคลิปนี้มันเท่าไหร่ก็คือ สี่สิบแปด เมกะไบต์ของฟ้าเนาะ ถ้าเราเพิ่มเฟรมล่ะมากขึ้น จะเพิ่มได้ เห็นไหม สังเกตไหมคะ มันก็จะเพิ่มมากขึ้นเนาะ โอเค ฟ้าลดลงเนาะ กินพื้นที่ค่ะ ก็จะเอาพอประมาณประมาณนี้ หลังจากนั้นก็กดคำว่าส่งออกค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มรันให้เราเห็นไหม เริ่มรันให้เรียบร้อยนะคะ เขาจะ export ให้เรานะ รอสักครู่ค่ะ โอเค แล้วเขาก็จะมีให้เราเห็นไหม จะแชร์ไปใน TikTok เลยหรือเปล่า หรือว่าจะแชร์ไปใน เขาเรียกอะไร แพลตฟอร์มอื่นๆ หรือจะเสร็จสิ้น พอกดเสร็จสิ้นนะคะ พอกดเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย คลิปของเราก็จะไปอยู่ที่อัลบั้มของเราเรียบร้อยนะคะ เพียงเท่านี้ แค่นี้นะคะ การทำคลิปแบบง่ายๆสั้นๆนะ โอเค ฟ้าก็จะทิ้งท้ายไว้เท่านี้นะคะ กดเสร็จสิ้นก่อนเนาะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็ อยากจะฝากทุกๆคนเลยนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ให้แชร์แล้วก็แบ่งปันให้กับคนอื่นๆด้วยนะคะ เพื่อที่อย่างน้อยเป็นกำลังใจให้กับฟ้านะคะ ในการที่สละเวลามาแบ่งปันวิธีการแต่งคลิปวิดีโอเจ๋งๆนะคะ ด้วยแอปพลิเคชันนี้ ถ้ายังไงรอบหน้าโอกาสหน้ามีนะคะ ฟ้าก็จะมาแบ่งปันอีกเรื่อยๆ สิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะ แชร์แล้วบอกต่อ แชร์เก็บไว้เลยค่ะ ยังไงฟ้าขอทิ้งท้ายไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ